สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องพบกันวันอังคารที่ สิบสอง เมษายน สองพัน ยี่สิบสอง นะครับวันนี้เป็นวันอังคารสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์สัปดาห์มหาทรมานก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ติดตามชีวิตของพระเยซูเจ้าที่พระองค์เสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อรับทรมานเพื่อไถ่บาปและก็เพื่อทำให้ ภารกิจของพระองค์รับจากพระบิดานั้นได้สำเร็จเป็นไปนะครับวันนี้เรานำบทอ่านจากหนังสือเรื่องพระจิตเจ้าโดยนักบุญบาซิลพระสังฆราชนำมา อธิบายกัน โดย หัวข้อก็มีบอกการตายและกลับคืนพระชนชีพเพียงครั้งเดียวโลกจึงได้รับความรอดนะครับก็มี บันทึกไว้มีเขียนไว้นักบุญบาซิลก็เขียนไว้ดังนี้ก็บอก เราถือตามแบบอย่างความตายของพระคริสต์เจ้าโดยฝังตัวเรากับพระองค์ในศีลล้างบาป หากเราจะถามว่าการฝังตัวนี้หมายความว่าอะไรและมี หวังว่าเราจะได้รับผลประโยชน์อะไรขอตอบว่าก่อนอื่นการฝังตัวนี้หมายความว่าตัดขาดจากวิถีชีวิตเดิมของเราพระเยซูคริสต์เจ้าเองได้ตรัสว่ากิจการทั้งนี้จะสำเร็จเป็นไปไม่ได้ นอกจากมนุษย์ต้องเกิดใหม่ กล่าวอีกในหนึ่งคือเราต้องเริ่มชีวิตใหม่และเราไม่สามารถจะทำให้สำเร็จ จนกว่าจะได้ตัดขาดจากชีวิตเก่าอย่างสิ้นเชิงเมื่อนักวิ่งวิ่งจนถึง จุดที่ต้องหันหลังกลับในสนามแข่งก่อนจะสามารถหันกลับ ทางตรงกันข้ามเขาจะต้องหยุดชะงักนิดหน่อยเช่นเดียวกันเมื่อเราต้องการเปลี่ยนวิถีชีวิต จำเป็นต้องมีการหยุด หรือความตายเป็นการแสดงว่าจบชีวิตเก่าและเริ่มชีวิตใหม่ การลงไปใต้บาดาลของเรา เกิดขึ้นเมื่อเราถือตามแบบอย่างการฝังศพของพระคริสต์เจ้า ด้วยศีลล้างบาปของเราร่างกายของผู้รับศีลล้างบาป อาจกล่าวได้ว่าถูกฝังในน้ำหมายถึงการละทิ้งบาป ของธรรมชาติที่ไม่ได้บังเกิดใหม่ท่านอัครสาวกกล่าวว่าพิธีเข้าสุนัตที่ท่านได้รับมา ไม่เป็นการผ่าตัดที่สำเร็จด้วยมือของมนุษย์แต่เป็นการปลดเปลื้องธรรมชาติที่ไม่ได้เกิดขึ้นใหม่อย่างสิ้นเชิง นี่เป็นการรับพิธีสุนัตที่พระคริสต์เจ้าประทานให้แก่เราและสำเร็จบริบูรณ์ด้วยการฝังตัวเรากับพระองค์ในศีลล้างบาป ศีลล้างบาปชำระล้างวิญญาณของเราจากความแปดเปื้อนของความคิดและความโน้มเอียงทางโลกผู้ประพันธ์บทเพลงสดุดีกล่าวว่า พระองค์ทรงชำระข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะสะอาดยิ่งกว่าหิมะ เรารับศีลล้างบาปที่ช่วยให้รอดนี้เพียงครั้งเดียวเพราะมีการตายครั้งเดียวและการกลับคืนชีพครั้งเดียวสำหรับความรอดของโลกและสัญลักษณ์ของสองสิ่งนี้ก็คือศีลล้างบาป ครับพี่น้อง นักบุญบาซิลก็ได้พูดถึงความสำคัญ ความสำคัญของ การตาย แล้วก็เพื่อจะได้เริ่มชีวิตใหม่ แล้วก็อธิบายว่าศีลล้างบาปนั้นก็คือ การ ชำระล้างคือการทำให้มนุษย์เก่านั้นได้ตายไปก็คือมนุษย์ที่เป็นคนบาปนั้นได้ตายไปได้พ้นจากบาปแล้วก็มีชีวิตขึ้นใหม่ใน พระเป็นเจ้าในพระจิตเจ้าด้วย น้ำแห่งศีลล้างบาปด้วยการ ตายและท่านเปรียบได้อย่างงดงามก็บอกว่ามันการวิ่งไปเนี่ยนะวิ่งไปแล้วเมื่อถึงวิ่งถึงจุดหนึ่งแล้วจะต้องหันหลังกลับมา สู่เส้นเส้นชัยคือวิ่งวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั้นมันต้องมีการหยุดชะงักนิดนึงแล้วก็กลับมาหมายถึงการตายหมายถึงการหยุดแล้วก็เพื่อจะเริ่มใหม่ ท่านจึงเปรียบเทียบศีลล้างบาปมีความหมายมีนัยยะสำคัญอย่างนี้ พี่น้องในในชีวิตของเราที่อยู่ในสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับก็วันนี้เป็นวันอังคารก็แน่นอนก็เหลืออีกไม่กี่วันนะครับเราก็ระลึกถึง ความรักของพระเบญเจ้าความจริงแล้วมันเป็นเรื่องเดียวกัน เรื่องราวตั้งแต่พระเยซูบังเกิดแล้วนะตั้งแต่บังเกิดมาก็เป็นเรื่องเดียวกันเรื่องของการไถ่บาปเรื่องของรัฐสัมปัสกานั่นเอง แล้วก็มาจุดเด่นชัดก็เอาตั้งแต่เสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มคือวันอาทิตย์ใบลานเป็นต้นมาเพื่อเพื่อเข้าไปแล้วก็ทำกิจการเดียวกันก็คือกิจการของการที่เราจะที่พระองค์จะต้องถูกจับถูกทรมาน ถูกตรึงกางเขนสิ้นพระชนม์และก็ถูกฝังคูหาและก็เสด็จกลับเป็นขึ้นมาอันนี้เป็นเรื่องเดียวกันเป็นเหตุการณ์เดียวกันเหตุการณ์สำคัญเดียวกันแล้วก็ได้บอกชัดเจนว่าสำคัญชีวิตนั้นสำคัญก็คือจะต้อง พ้นจากบาปจะต้องพ้นจากความไม่ดีต่างๆการพ้นจากบาปก็คือการจะต้อง ได้รับชำระล้างและการชำระล้างที่เราเห็นปัจจุบันนี้ที่เราเป็นอยู่ก็คือ นักบุญบาซิลก็บอกนะว่าศีลล้างบาปนั่นเอง ก็ทำให้เรานั้นพ้นจากบาปและความผิดเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ขอให้เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เราจะคิดถึงชีวิตของเราที่ส่วนใหญ่ก็โอเคเราได้รับศีลอภัยไปล้างบาปแล้วเราได้รับพระพรแห่งการชำระล้างแล้วเราได้เริ่มชีวิตใหม่ในความรักของพระเบญเจ้าแล้วนะครับก็ขอให้เราเริ่มอย่างจริงจังแล้วก็ใช้เวลาของเรานั้นติดตาม องค์พระเยซูเจ้าในขณะที่พระองค์อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มเพื่อ อีกไม่กี่ชั่วโมงอีกไม่ก็จะถูกจับถูกทรมานและก็ถูก นำไป ตรึงกางเขนนี่ก็เป็นโอกาสนะครับที่เราจะได้ใช้ชีวิตของเราอย่างดี และก็ติดตามพิธีกรรมอย่างดี ทุกๆวันก็ให้เวลาสำคัญที่จะรำพึงภาวนา ทุกๆวันก็ให้เวลาที่จะ มีสมาธิมีความ ระลึกถึงความรักและพระเมตตาของพระองค์นะครับสำหรับวันนี้ขอพระพรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ